สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ ถ้าแอดหวานไม่พูดถึงเสี่ยวข่านซะหน่อยเนี่ย แอดหวานคงนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าในตอนที่ 23 แล้วก็ 24 ของสตรีหาญฉางเกอนะคะ ที่แอดเพิ่งจะดูจบไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหม คำพูดขององค์หญิงอี้เฉิงค่ะ ท่านแม่ของเสี่ยวข่านเซอเอ๋อเนี่ยนะคะ ที่นางบอกกับฉางเกอว่าถึงแม้ว่าเซอเอ๋อเนี่ยอาจจะเป็นคนใจร้อนไปหน่อย แต่เขาเป็นคนจิตใจดี โอ้ยตายตายตายแอดกรี๊ดเลยค่ะ แอดกรี๊ดออกมาเลยนะคะ จิตใจดียังไงคะคุณแม่คะ ในเรื่องอ่ะ โอ้โห เห็นแต่เสี่ยวข่านเนี่ยนะ คอยจ้องแต่จะกำจัดอาซิเลอร์สุนพระเอกของพวกเรานะคะ ตลอดเวลาเลย แถมตบนางเอกอีกค่ะ ตบฉางเกอหน้าหันอีกนะคะ จะยิงฉางเกอให้ตายด้วยธนูอีก โอ้โห คุณดี คนดีนะคะ คนดีของคุณแม่ค่ะ และตอนนี้ยังก็จับคนชรานะคะ ก็คือจับแม่อุปถัมภ์นะคะ อาอี้เอ๋อของพระเอกค่ะ ของอาซิเลอร์ซุนอีกค่ะ โอ้โห จิตใจดีผุดๆเลยนะคะ คือในละครเนี่ยบทของเสี่ยวข่านมาเยอะมากเลยอะแล้วก็คือมันแต่งเติมมาทั้งนั้นแหละ แล้วก็แถมมีเพิ่มเติมเรื่องของความรักอีกค่ะ โอ้ ตรงนี้มีก็ดีนะ ก็ทำให้เราคิดไปอีกเนาะ นี่ในละครนะคะ พวกเราก็จะได้เห็นความสุภาพแล้วก็อ่อนโยนกับผู้หญิงเนี่ย แค่ กับเซียวข่านเนี่ยมีแค่คนเดียวจริงๆค่ะที่เห็นก็คือตอนที่เขาพบกับมีมี่กูรี่นะคะ ก็ในละครเนี่ยพวกเราก็จะเดาได้ว่าเซียวข่านเนี่ยชอบมีมี่มากเลย แล้วก็ทั้งคู่ก็รู้จักกัน มาก่อนแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็คือจากเรื่องราวที่ได้ฟังในละครมานะคะ ก็พร้อมๆกับทุกท่านนี่แหละก็จับใจความได้ว่าก็คือทั้งคู่รู้จักกันครั้งแรกเลยอ่ะก็คือตอนที่ต้าขาดเนี่ยไปตีแคว้นของมิมี่นะคะ จนแตกจากนั้นนี่ก็เกณฑ์คนมาเป็นทาสค่ะ แล้วก็ส่งมิมี่กูลี่มาเป็นทาสในกระโจมของเสี่ยวข่าน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมิมี่กูลี่ก็หายตัวไปนะคะ ก็เสี่ยวข่านก็บอกว่าเขาตามหามิมี่มาตลอดเลย แต่ก็ไม่ได้ข่าวเลยนะคะ ก็คงมีเขาคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องนะคะ หลังจากที่อาเล่ยคนสนิทของเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า เนี่ยอาเล่ยบอกกับเสี่ยวข่านว่าท่านต้าข่านน่ะกลัวว่าเสี่ยวข่านจะหลงไหลนางจนเสียผู้เสียคน ก็จึงส่งนางไปให้พ้นจากเสี่ยวข่าน ทีนี้ถ้าคนบอกเสี่ยวข่านเป็นอาเล่ยนี่อาเล่ยเป็นองครักษ์ที่ซื่อสัตย์กับ องค์หญิงอี้เฉิงมากๆเลยท่านแม่ของเสี่ยวข่านนะ เพราะฉะนั้นตอนที่แอดดูนะตอนที่ 23 และ 24 ของคืนนี้นะคะ ก็เพื่อนๆด้วยค่ะ ทุกท่านที่ดูคิดว่ายังไงกันคะแอดหวานนะแอดหวานกลับคิดว่าคนที่ส่งมีมี่ไปเป็นสายลับน่าจะเป็นองค์หญิงอี้เฉิงมากกว่านางดูร้ายนะ ก็คือผู้หญิงที่ดูอ่อนแอแต่อยู่รอดมาได้ใน ในแบบ อะไรเขาเรียกอะไรในหมู่แบบเนี้ยในหมู่คนทุ่งหญ้าอะไรแบบเนี้ยอยู่มาได้เนี่ยนางต้องไม่อ่อนแอเหมือนท่าทีที่เราเห็นน่ะ แล้วก็องค์หญิงอี้เฉิงเนี่ยท่านแม่ของเสี่ยวข่านเนี่ยคือนางอ่ะต้องการจะทำลายอาซิเลอร์ซุนนะคะก็เท่าที่เราเห็นเนาะแล้วก็ต้องการแบบจะทำให้กองทัพอินซีของอาซิเลอร์ซุนเนี่ยก็คือต้องทำลายไปด้วยกันเพราะว่ามันจะต้องเป็นการปูทางนะคะโล่งๆให้กับลูกชายของนางเนี่ยก็คือเสี่ยวข่านได้ขึ้นเป็นต้าข่านคนต่อไป ก็ถ้าหากว่าลูกนางได้เป็นต้าข่านเนี่ยนางก็ไม่ต้องมีสามีเป็นต้าข่านคนต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าเท่าที่นับดูก็คือที่องค์หญิงอี้เฉิงเล่าก็คือมี4ต้าข่านนะคะที่นางจะต้องเป็นภรรยามาเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะล้างอายได้ด้วยนะคะถ้าลูกชายนางขึ้นเป็นต้าข่านเนี่ยเพราะว่านางก็เป็นพระมารดาไงคะ เพราะว่าเหยียนลี่เทอร์ชินเนี่ยต้าข่านคนนี้เขาดูหมิ่นศักดิ์ศรีนางมากเลยนะคะคือนางก็ต้องอดทนอดกลั้นต่อหน้าคนอื่นแล้วแถมแบบนางบำเลออะไรเนี่ยไอ้จินเซอร์เนี่ยนะคะโอ้โห มาก็แบบมาเหยียบย่ำเนาะมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของมเหสีได้อย่างไรกันนะคะแล้วก็ สิ่งที่ทำให้แอดคิดนะคะว่ามีมี่ถูกส่งไปโดยองค์หญิงอี้เฉิงเนี่ยก็เพราะว่าก็ขนาดแม่บุญธรรมของอาซิเลอร์ซุนน่ะก็ยังต้องมาอยู่เป็นตัวประกันที่กระโจมขององค์หญิงอี้เฉิงเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแอดหวานว่าองค์หญิงอี้เฉิงนี่แหละแผนสุดๆนะคะแล้วก็ น่าจะเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างนะทีนี้มีคำถามต่อไปค่ะคิดกันเล่นๆนะหากเซียวข่านเนี่ยชอบมีมี่มากขนาดเนี้ยตอนที่มีมี่อยู่เป็นทาสในกระโจมอะเซียวข่านกับมีมี่เขาได้กันนะยังคะ <laughs> ไม่แอดไม่รู้นะก็คือแอดถามจ้ะแอดก็ถามเพื่อนๆเหมือนกันนะคะว่าคือคิดยังไงกันคือมันมีคำถามไงแต่ว่าตอนเนี้ยคือมูจินของเราอ่ะมูจินนะคะก็กับมีมี่เขามีโมเมนต์ดีๆด้วยกันนะคะก็อย่างเช่นการทานขนมชิ้นเดียวกันในวันไหว้พระจันทร์ก็ในสมัยก่อนเนาะจีนสมัยก่อนถ้าทานขนมชิ้นเดียวกันเนี่ยก็หมายความว่าแบบจุ๊บๆกันทางอ้อมอะไรเงี้ยไม่ได้จูบกันโดยตรงแต่ว่าเป็นการแบบจูบกันทางอ้อมอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ก็สำหรับจีนในสมัยโบราณนะแล้วถ้าเสี่ยวข่านเนี่ยเขาเป็น คือถ้าเสี่ยวข่านลูกชายผู้จิตใจดีขององค์หญิงอี้เฉิงเนี่ยรู้ว่ามู่จินน่ะรักมิมี่เนี่ยมิมี่รักมู่จินเนี่ยแล้วเสี่ยวข่านจะปล่อยมู่จินให้มีชีวิตรอดอยู่ไหมคะก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อในละครนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทำเสริมมาทั้งหมดเลยนะคะต้องมารอลุ้นกันในละครก็ทุกท่านที่ชมอยู่คิดอย่างไรกันคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ